เห็นบ่ล่ะ ไหนอะไรอย่างนี้เปิดแล้วนะ โอ้ยอหย่างงูตัวนี้ <laughs>
อยากให้อ่าน
brown
อยากให้อ่านให้ฟัง
สีน้ำตาล
เออ
green สีเขียว white สีขาว เปิดมาอยู่
เปิดเป็นเป็นตัวมือน้อยๆบ่มีเล็บจ้ะ
เฮ้ยหน่อยเงี้ย เออ เออ golden สีทอง อืม นี่เด้ goldfish ปลาทอง watch นาฬิกาข้อมือ โอ้ยแมงมี
ให้ย่าอ่าน
ย่าอ่านบ่เป็น
ย่าอ่านบ่เป็น
ยามึงเรียนบ่ฮอด
เออ
มันเขียนบอกอยู่ A
ปลาทอง
B C มันเขียนบอก
นาฬิกาข้อมือ เหรียญ
กูต่อยมองกันเดี๋ยว
กำไล
กูไม่ใส่วะกูไม่ใส่วะ ต่อยไปฝากเขาวันมัน แม่กูซื้อเหล้าขาวไปฝากเออซ้อนเหรอกูว่า มันมีเงินมาซื้อกินอยู่หันหรอ เจ้าปอบมันก็ได้
<laughs> เขาอัดวิดีโอให้เราฟังอยู่นี่
G A A
เอ้ย
A B C
อย่าเว้าสิละยามลูกท่อง
A B C
เอาอ่านดูอ่าน
อ่านให้พ่อฟัง
นี่แหละมันอ่านเป็นเป็น A B C D E F
ว่าต่อยมองกัน งานนี้มันอีกอีกเดียว แล้วก็อะไรไหม
นี่อยู่ซื้อองค์นี่
ลาท่องมาให้แม่ฟังแหน่เร็ว
อ่านอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือให้ฟังแหน่ A B C D E F G คันมันก็คิดอยากท่องมันก็จะท่องเลยเนาะ
ซองอื่นนะ
A B C มันสิท่องเองของมันเลยบ่ต้องมีไผบอก
อืม
คันเราบอกนี่บ่ท่อง
อืม แล้วเราอ่านหลอกอะมันก็อ่านของมัน
A B C
อ่านจบแล้วมันก็มาให้เราอ่าน
A B C มันรู้ว่าข้อยแอบถ่ายกล้องมัน A B C
A
D
L A A E U O A A
เดี๋ยวไปเลย
T L
น่ะ
เอาไม่ใช่ใช่ออกไม่
อ่าน
C
เห็นบ่ล่ะ โอ้ย
seven
ไอ
seven seven.
โอ้แอปเปิล
เออ
โหเก่งจังเลยแอปเปิล
จานเนี่ยออกแบบ
บ่